HORO BRIEF สรุปดวง 10 นาทีกับจันโม
สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ ในช่อง HORO BRIEF นะคะ ของเราดูดวงแบบศาสตร์ลัคนา 10 ดาวนะคะ เราดูดวงแบบภาพรวมนะคะ อาจจะมีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงเฉพาะตัวบุคคลนะคะสำหรับคอนเทนต์ดีๆนะคะ ในทุกๆเดือนนะคะ ฝากให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เราค่ะ ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เรานะคะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ รับชมเนื้อหาดีๆได้ฟรีทุกเดือนเลยค่ะ
และคอนเทนต์ในครั้งนี้นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ร้อนแรงค่ะ มันคือเกี่ยวกับมฤตยูย้ายค่ะ แล้วเขาย้ายแบบยาวนานแล้วคราวเนี้ย
ค่ะ
ย้ายจากราศีเมษ
ค่ะ
เข้าราศีพฤษภ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งการย้ายครั้งนี้จะย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภ7 ปีค่ะ แล้วมันจะกระทบยังไงกับ 12 ลัคนาราศี เดี๋ยวเข้าไปฟังกันเลยค่ะ
ลัคนาราศี เมถุนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมเมถุนทั้งหลายนะคะ ตาขุนแล้วค่ะ ชาวเมถุนว่าการที่ดาวมฤตยูโยกย้ายเนี่ยนะคะ จากที่เขาเคยอยู่ในภพลาภะของคุณมา 7 ปี ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่วินาศอีก 7 ปีค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลักๆเลยนะคะ ในความเป็นจริงแล้วว่าดาวมฤตยูมันคือดาวแห่งการทำลายล้างถูกไหมคะ การปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อย่างที่บอกว่า มฤตยูย้ายเข้ามาในภพวินาศ แล้วภพวินาศเนี่ย คือภพเราว่ากันว่าเป็นภพเสีย แต่ในความเป็นจริงมันมีในเรื่องที่แปลดีแล้วก็ไม่ดี การที่ดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ในวินาศ เราขอแปลแบบนี้ก่อนว่าวินาศจริงๆแล้วหมายถึงต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นน่ะสำหรับคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ นี่โดยเฉพาะเจาะจงนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ อันเนี้ยได้คุณ เขาเรียกว่าได้ประโยชน์ ได้ผลดี จะมีความมั่นคง มีการเติบโต มีการเดินทางเยอะขึ้น มีการ ไปดีลอะไรกับต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนา หรือคนที่เป็นต่าง รูปร่างลักษณะพืชพันธุ์สันฐาน หรือว่า nationality เรียกว่าสัญชาติแตกต่างจากเราก็ได้นะคะ คราวนี้มันก็เลยจะเป็นในเรื่องที่เติบโตในด้านนั้น ถ้าเกิดใครทำในด้านนี้ แต่สิ่งที่บอกว่า เอ้ย แล้วอะไรที่กระทบเรื่องไม่ดีล่ะ มันจะมากระทบเรื่องของความเจ็บป่วยค่ะ ชาวเมถุน ชาวเมถุนอาจจะมาระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยกันนิดนึง ตรวจสุขภาพนะคะ แต่อันนี้จะอยู่ที่พื้นดวงด้วย ว่าพื้นดวงเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับอยู่ในพื้นดวงหรือเปล่านะคะ สุขภาพก็อาจต้องระมัดระวังดูแลเป็นพิเศษนะ แล้วก็ไปตรวจเช็ค ที่สำคัญคือไปตรวจเช็คนะ แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่จะเป็นข่าวดี มันก็คือมฤตยูจริงๆแล้วมันคือดาววิญญาณด้วยค่ะชาวเมถุน
ค่ะ
คำว่าดาววิญญาณเวลาวิญญาณไปอยู่ในภพที่มันไม่ดีหรือภพเสีย เรียกว่าวิญญาณก็ไปช่วยเหลือ
อ๋อ
ถ้าเรา ทำถูกวิธี เรียกว่าเสริมหรือว่าเรียกว่าทำบุญอะไรหลายๆอย่างถูกวิธี
ถ้าเราทำดีด้วยนะคะถูกไหมคะ
ใช่อันนี้ต้องทำดีด้วยนะคะ เอาจริงๆนะดาวมฤตยูมันเป็นดาววิญญาณดังนั้น ถ้าเกิดใครที่อยู่บนศีลธรรม สิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกที่ควร หรือไม่ได้เป็นละลานใครเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นช่วยเหลือเราอยู่ละ
ค่ะ
ให้เราป้องกันให้เราไม่วินาศนั่นเอง นึกออกปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับด้วยนะคะสำหรับการที่ดาวมฤตยูโยกย้ายข้อแรกเลยในเรื่องของการที่แบบเราจะไปทำอะไรก็คือให้ไปทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ
อืม ค่ะ
โลงศพเกี่ยวกับความตายเกี่ยวกับสังขารเกี่ยวกับสุขภาพโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะจะทำให้ชาวเมถุนเนี่ยเรื่องสุขภาพก็จะกลับร้ายกลายดีก็หรือว่าดีขึ้นหรือสิ่งที่ไม่เห็นสิ่งที่ไม่เจอก็อาจจะพบเจอเร็วขึ้นนะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ค่ะเรามาเจาะลึกเดือนมีนากันเลยค่ะอาจารย์
ได้เลยค่ะชามพลอยสำหรับเดือนมีนาชาวเมถุนเนี่ยจะเอาเริ่มจากอะไรก่อนดี
การงานเลยค่ะ
การงานอย่างที่เรามาดูกันเรื่องการงานการงานของชาวเมถุนคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสยังคงสวยงามนะคะเรียกว่ายังคงสวยงามอยู่ในตำแหน่งการงานเป็นเกษตราธิบดีเรียกว่ามันคือความมั่นคงหรือความที่ตั้งอยู่ตั้งมั่นมีอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วชาวเมถุนในเรื่องของการงานยังคงอยู่ในทิศทางที่ประคองและทำไปในได้ดีเรียกงี้ดีกว่าเราต้องดูดาวอื่นประกอบกันไปด้วยว่าดาวอื่นๆเสริมคุณหรือเปล่าชาวเมถุนจริงแล้วดาวเมถุนมันคือดาวพุธแล้วดาวพุธเขาไปอยู่ในตำแหน่งการงานเหมือนกันนี่เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งการงานนะเขาไปเจอคู่ที่ดีค่ะเรียกว่าเป็นคู่ที่แบบ ทำให้เกี่ยวกับการงานดีลงานสำเร็จทีนี้เนี่ยดาวพุธเนี่ยเข้าไปตั้งแต่วันที่11มีนาจนถึง30มีนาในตำแหน่งการงานไปเจอกับทั้งดาวอาทิตย์ไปเจอทั้งดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาแล้วประสบความสำเร็จหรือเจรจาแล้วทำให้ได้ดีลปิดดีลได้นะคะเป็นโอกาสในเรื่องการงานที่เข้ามาหรือถ้าเกิดใครก็ตามไม่ว่าการงานจะเป็นลักษณะของการต่างประเทศนี่รุ่งมากนะเพราะดวงของคุณเนี่ยมันเหมาะกับเรื่องต่างประเทศในช่วงนี้มันมาแรงว่าง่ายๆเถอะ นะคะหรือเป้าของคุณในเรื่องของการเจรจาดีลงาน ต่างๆอันเนี้ยมีความสำเร็จหรือ ใครก็ตามที่ทำงานด้านของวิชาการ หรือในเรื่องของ การศิลปะต่างๆเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นไปในทางที่สวยนะคะทีนี้มันจะมีดาวอังคารที่มาทับตัวคุณด้วยนั่นก็คือตั้งแต่12มีนาจนถึง10พฤษภาใครที่เป็นเซลล์หรือใครที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการขาย
อืม
ต้องออกไปเจอผู้คนออกไปเลยค่ะออกไปเลย
Marketing PR
ออกไปเลยใช่รับรองว่า
อ่า
คุณปังแน่นอน มีเปอร์เซ็นต์สำเร็จปาไปเลย 80% สำหรับภาพรวมของพื้นดวงนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้รวมกับตัวเจ้าชะตาเองต้องบอกอย่างนี้ก่อน แปลว่าการงานสวยงามค่ะได้รับโอกาสอย่างแน่นอน
ค่ะการเงินล่ะคะ
การเงินน่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นโชคดีของชาวเมถุนแล้วค่ะที่ดาวเสาร์เขาโยกใหญ่หนีออกไปจากการเล็งพบการเงินของชาวเมถุน
ค่ะ
ชาวเมถุนตั้งแต่วันที่1มีนาเป็นต้นไปเนี่ยดาวเสาร์อ่ะเขาย้ายออกไป ปกติอ่ะดาวเสาร์มันจะเล็งมาจริงๆแล้วดาวการเงินของชาวเมถุนอ่ะเป็นดาวจันทร์ถูกไหมและดาวจันทร์น่ะมันวนเวียนเปลี่ยนแปลงมากมายเพราะฉะนั้นหลักๆการเงินเมถุนเลยนะจะต้องดูพื้นดวงเป็นหลักก่อนข้อแรกนะว่าพื้นดวงของชาวเมถุนจริงแล้วการเงินในพื้นดวงเป็นยังไง
อืม
นะจะได้เสริมจะได้เพิ่มจะได้เติมอะไรถูกนะแต่ว่าในดาวจรเนี่ยก็คือดาวเสาร์อ่ะเขาไม่เล็งการเงินแล้วทำให้ระบบการเงินมีความเครียดหรือตึงน้อยลง
ค่ะ
หรือจริงๆแล้วคุณวางใจได้มากขึ้นกับเรื่องการเงินเพราะการเงินมันเริ่มโฟลว์ข้อแรกมีโอกาสที่การเงินจะเริ่มโฟลว์ดี
อืม โฟเข้าหรือโฟออก
ต้องเข้าสิแต่ถึงโฟลว์ออกต้องพูดงี้ก่อนคุณจะไม่ได้เครียดหรือไม่ได้แบบ กังวลเหมือนเก่านึกออกป่ะ
อืม
แล้วคุณจะเริ่มลุยตลาดละ ไม่ได้เป็นกังวลแต่แบบเอาวะลุยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบเอาวะลุยไปหาเงินละกันถ้าเงินไม่เข้าก็หาเงินละกันหรือพอดีว่าการงานคุณมีโอกาสเข้ามาด้วยทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันไปในทิศทางที่คุณได้เดินออกไปได้รับโอกาสตรงเนี้ยแล้วทำมันขึ้นมาการเงินอาจจะได้ช้าไปหน่อยหรือช้าไปบ้างแต่ในภาพรวมยังถือว่าเป็นโอกาสที่ได้และมันยังมีเข้ามาเรื่อยๆต้องพูดอย่างนี้นะคะเพราะว่าดาวเกตอยู่ในภพปุตตะด้วยเรียกว่าเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆทางการเงินของคุณและเขาเล็งอยู่ในภพลาภะนั่นก็คือยังไงคุณจะมีโอกาสในการได้เงินอยู่แบบฟลุกๆด้วยหรือมีคนช่วยเหลือด้วยนะคะหรืองานของคุณอยู่ดีๆก็มีคน
ค่ะ ค่ะ อืม
support ให้เงินก้อนโตมีโบนัสมีการเจรจาอะไรเงี้ย
อืม
คือมันจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงเหมาะเจาะในการได้โอกาสเข้ามานะคะในการได้ลาภได้โชคได้ก้อน ได้การเงินที่มาเสริมมาแต่งถ้าเกิดพื้นดวงขาดเงินเงินอาจจะมีฟลุกๆเข้ามาบ้างเพราะฉะนั้นไปฟังตอนมูเพราะเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคุณมูแล้วคุณจะได้โชคอ่ะต่อค่ะ
ความรักค่ะ
ความรักในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะเป็นในดาวพฤหัสเช่นกันนะสำหรับชาวเมถุน
ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยพฤหัสก็ไปอยู่ในภพของการงานแล้วเขาไปอยู่ในการงานนานมากนั่นก็คือแปลว่า ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่บอกว่าเฮ้ยได้คู่มาละจากที่ทำงานหรือการทำงานหรือการดีลงาน อันเนี้ยช่วงเนี้ยคุณยังมีโอกาสได้อยู่นะคะแล้วกำลังจะหมดไปตอนกลางเมษาแล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามถ้าเกิดใครที่ปิ๊งปังหรือโสดแล้วปิ๊งปังคนที่ทำงานอยู่หรือดีลงานอยู่
อืม
รีบจีบค่ะคุณรีบจีบค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่คุณน่ะอาจจะเจอเขาเขาอาจจะอยู่ในช่วงแบบช่วงสั้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบคนที่คุณปิ๊งปังอยู่เขาอาจจะกำลังออกแล้ว อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย
อืม
รีบลุกรีบทาบทามหรือขอเบอร์ขอไลน์แลก IG เอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวดาวคู่ของคุณเนี่ยเดือนเมษากำลังจะโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งอื่น แล้วตรงนั้นแหละเดี๋ยวเรามาว่ากันแต่ตอนเนี้ยคนโสดมีโอกาสยังเจออยู่รีบเข้าไปจัดการซาชาร์จเลยนะคนมีคู่ก็บอกเลยว่ามีความมั่นคงร่วมกันมีการเจรจามีการงานร่วมกันใครทำงานร่วมกันมักจะดีด้วยนะคู่คุณอาจจะ support เรื่องงานคุณมากหรือถ้าเกิดว่าคู่ของคุณเนี่ย
อืม
เป็นพ่อบ้านหรือแม่บ้านอะไรเงี้ยก็ support ช่วยเหลือเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องนู่นเรื่องนี้ดีปัญหาน้อยนะคะเพราะฉะนั้นบอกก่อนว่ามันเป็นปณิทิทางที่ดีมากคุณอาจจะได้คุยอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในอนาคตกับคู่ของคุณมากขึ้น
ค่ะเรื่องสุขภาพค่ะ
ในเดือนนี้สำหรับเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกนะคะว่าดาวมฤตยูเพิ่งย้ายเข้ามาเลยนะคะ ในภพวินาศนะในวันที่8 มีนาเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงดาวโยกย้ายคุณเคยได้ยินไหมถ้าหากว่าคุณเป็นสายมูหรือสายดูดวงตัวจริงอ่ะหมอดูหรือคนที่มาบอกดวงเขาจะบอกว่าให้ระวังหน้า7หลัง7หน้า14หลัง14หรืออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นช่วงดาวขยับดาวขยับสำคัญมากเพราะมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างสั่นสะเทือนคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือความไม่สบายอกสบายใจจริงๆแล้วนะดาวมฤตยูมันหมายถึงเรื่องของสภาพจิตใจด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความจิตตกในเรื่องสุขภาพมันจะกลับเข้ามาแทน
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นจิตตกไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ สุขภาพหรือโรคเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆหรือโรคประจำตัว หรือว่า ความไม่สบาย ในเรื่องของแบบโรคประจำตัวเด็กๆที่มันเคยมามันเคยมีอย่างเงี้ยอยู่ดีกลับมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอาจจะต้องมีการตรวจเช็คตรวจสอบแต่บอกเลยว่าคุณไม่ต้องจิตตกนะคะเพราะว่าในเรื่องของโรคภัยตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีเวฟดีๆหายๆดีๆหายๆเรามาอัปเดตกันเดือนต่อเดือนแต่บอกก่อนว่าเดือนมีนามันเป็นช่วงดาวสั่นเพราะฉะนั้นช่วงดาวสั่นมันไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ยังไงรักษาสุขภาพค่ะ ไปหาหมอออกกำลังกายดาวอังคารทับด้วยเหมือนกัน บางคนดาวอังคารทับถ้าพื้นดวงไม่ดีอ่ะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ
แก้และเสริมเลยค่ะอาจารย์
ใช่ เราเลยต้องมาเข้าเรื่องแก้และเสริม เพราะยังไงก็ตามคุณเลี่ยงไม่ได้จากต้นคลิปเลยนะ ที่บอกคุณเรื่องดาวมฤตยูโยกย้าย ยังไงก็ตามต้องปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมากๆอยู่แล้วนะคะ ในการเสริมหรือว่าแก้ในเรื่องของดาวมฤตยูข้อแรกแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่มีเวลาจริงๆ
ค่ะ
หรือมันยังไม่มีโอกาสจริงๆ ทำที่บ้านได้นะคะ นั่งสมาธิ 5 นาทีนะ หรือสามารถที่จะถือศีล5ได้ หรือถือศีลได้ไม่เต็มเวลาไม่เต็มวันไม่เป็นไร ระลึกเรื่อยๆได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปทำบุญเกี่ยวเรื่องเวทนานะ อันนี้บอกไปแล้วนะ ส่วนในสิ่งที่จะต้องเน้นย้ำอีกข้อหนึ่งก็คือดาวพฤหัสคุณสวยนะคะ คุณควรที่จะไปพวกแบบทำบุญบ้าน ทำบุญสังฆทาน ถวายสังฆทาน ดาวอังคารทับตัวพอดี ถวายอะไรที่เกี่ยวกับเหล็ก เกี่ยวกับโลหะนะคะ อันเนี้ยจะเสริมจะช่วยคุณได้ดีนะคะ
ค่ะ
ใครที่บอกว่าเฮ้ยใช้เป็นเหมือนแบบเป็นเซลล์อะขายของเน้นขายของเน้นเจรจา ใช้สีเขียวใช้สีชมพูอันเนี้ยตอบโจทย์นะ
อืม
ใครที่บอกว่าเอ้ยกลัวในเรื่องของอุบัติเหตุมีโอกาสมาขับรถขับราบ่อยๆเลยนะ
ค่ะ
ให้ไปปล่อยปลาให้ไปปล่อยสัตว์ใหญ่ อันเนี้ยจะทำให้ชีวิตคุณนะอยู่ในบนสิ่งที่ดีขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยดาวของคุณเนี่ยมีดาวเกตอะตีโกนถึงคุณด้วย แล้วแถมไปเจอดาวเสาร์ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเรื่องอุบัติเหตุก็ยังคงต้องระมัดระวังขับรถขับราก็ต้องดูทางดีๆค่ะ
ค่ะขอให้ลัคนาราศีเมถุนทุกท่านโชคดีค่ะเราสองคนเป็นกำลังใจให้ค่ะบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ลัคนาว่าคุณลัคนาอะไรนะคะ ต้องมีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด แล้วสามารถทักเข้าไปใน @HORO BRIEF ได้นะคะ ตอนนี้ยังผูกดวงให้ฟรีอยู่นะคะ แล้วก็ใครมีคำติชมอะไร ให้กำลังใจทีมงานก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ได้เลย แต่ขอเป็นติเพื่อก่อนะคะ จะได้ให้กำลังใจทีมงานกันค่ะ